สวัสดีครับสัปเหร่อเอกครับโอ้มาหาแต่เช้าน้องมวยเนาะมานั่งถ่าแต่เช้ากันบ่
ครับ
มันเป็นจังไดก็ได้มานั่งถ่าแต่เช้ามาเอาเลขมาฝากโค้งสุดท้ายบ่ฮึ่งไหน
เมียนครับ
เป็นไหนมีจะได้มานั่งถ่าแต่เช้า
พระผมมาบอกบอกแห้งครับ
ฮะ
ว่าศูนย์เก้าหนึ่งมาดับบอกเดียวครับนี่ศูนย์เก้าหนึ่งแม่ผมมาดับบอกเย่
เว้าไม่รู้ฟังว่าเข้าใจ
พระมาลามอีกตัวหนึ่ง
พามาละ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
พามาอย่างก่อน
พามาย่ำบ่ค่ะสัปเหร่อ
เมียน
โอ้เออพามายำเด้อพ่อพี่น้องเด้อ้
โอ
พามายำพามาห้องบอก
มาห้องบอกมา
เมียนมาบอกบอกครับ
ห้องบอก ห้องบอกว่างไหน
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ล่ามเปอร์เซ็นต์ครับคุณน้อง
ล้านเปอร์เซ็นต์
เมียนครับ
ไม่
ปะโตศูนย์เก้าหนึ่งตัวเดียวเนี่ย
เมียนครับ
เพิ่นมาห้องบอกศูนย์เก้าหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์
นี่นี่บอกสาเหตุมานั่งอยู่มานอนถ่ายอยู่ตั้งแต่เช้าๆพุ่นน่ะ
เมียน เมียนครับ
มาแต่หกโมงเช้าพุ่น
เออมาแต่แต่ยังพอเปิดเฮียนพุ่นเนาะ
ครับเรียนเรียนมาแล้วบอกอีก
ฮะ
รับเรียนมาแล้วบอก
เด็กน้อยมาออก
อายุ
เด็กน้อยมาใส่อีกวัน
นั่งหน่อยครับนั่งหน่อย
หืม
เด็กน้อย
ครับในบ้านนั่ง
หัวจักกับเจ้าอยู่บ่เด็กน้อย
อยู่ครับ
ฮะ
มันพอเป็นน้องอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
บ่ ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ
ตายตายเฮี้ยงนี่คน
ตายแล้วครับ
ฮะ
ตายแล้ว
โอ้เด็กน้อยที่ว่านี่มาห้องบอกนี่คือเด็กน้อยตายแล้ว
ครับอายุมันยี่สิบเจ็ดปี
อืม
นี่ครับยี่สิบเจ็ด
อายุยี่สิบเจ็ดปี
เนี่ยครับ นี่เรียกฝาลง
มาบอกว่างไหน
มันบอกว่าอีลายี่สิบเจ็ดปีบ่ผมขามผมครับว่านี่
เพิ่น
ไม่ยิ่งบ่อย่างนี้
เพิ่นมาเข้าฝันบ่
ครับ ครับ ผม
อืม
เขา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 มาเขาฟัน
อีหลาอายุยี่สิบเจ็ดปีบ่ที่
เมียน
เออ
ผมคำคำเขา
เออ
ว่ามุนีเป็นน้อง
บ่
มุนีเป็นอ้าย
อืม
สัปเหร่อเป็นอ้าย
เมียนนี่เรียกฝาโลงแปดสี่หนึ่ง
เลขฟ้าโล่งแปดสี่หนึ่ง
เมียน
เอาเจ้าไหนเขาได้ไปเอาเลขฟ้าโล่งเขามาปล่อยน้ำบัน
ไปเผาเพิ่นบ่ค่ะ
ไปเผาครับผมไปเผา
ไปเผากลับมาแล้วเพิ่นมาเข้าฝันบ่หรือจั่ง
อื ม
เมียนครับหน้ากันมาขอฟัน
ใด
อืมห่วยว่าแต่ผู้ใดตายมาเข้าฝัน เอกสับเลยเอกว่าตัวนี้มันขึ้นแน่นอนเด้อเออเอาแล้วบัดนี้พระที่มาห้องบอกแม่นพระไอ้ผู้ที่เพิ่นมรณภาพไปแม่นพระผู้เก่าบ่
แม่ครับผู้เก่า
พระที่เพิ่นตายไปเนี่ยเพิ่งไปเผามามาบางหลายมือขึ้นหลังเนี่ย
ครับ ครับผู้เก่า
บ่ เพิ่นเพิ่นมาห้องบอกว่าเลขออกแล้วเด้อล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นบ่ว่า
ครับ ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
เนอะ
ผมมาห้องบอกแห้งว่าเรียกบอกก็เลิกลาซั่น
เลขออกแล้วเด้อล่ะ
เมียน
เลขตัวเก่าเด้อล่ะ
เรียกตัวเก่าหรือลาไปสิ
โอ้เลขออกเลขออก
โอ้
ศูนย์เก้าหนึ่ง
โลก
อืมเพิ่นมาเน้นย้ำให้ว่าเลขตัวเก่าเด้อ
เมียน
โอ้เออบ่
ล่ะ
เมียน
แม่นหยังนี่ก็สิสอนนี่บ่แม่นหยังสิได้อธิบาย FC ฟังบางที่ฟังสัปเหร่อเอกอาจสิบ่รู้เรื่อง
อ๋อ แม่น
อาบาดนี้ก็สิสรุปสู่ฟังจักหน่อยให้ FC ฟังจักหน่อยบางที่อาจสิฟังบ่รู้เรื่องบ่เข้าใจเนาะเรื่องของเรื่องเมื่อเช้านี้สัปเหร่อเอกมานั่งอยู่นี่แหละมานั่งมานอนเรียนทาอยู่โซฟาหน้าบ้าน อ่า มาผมเปิดประตูออกมากับพ่อรถปกติเพิ่นสิเป็นคนตื่นแต่เช้าพอดีเปิดประตูเพิ่นก็บอกว่าฝันแล้วว่าท่านฝันแล้ว พระมาบอกคักแล้วว่าท่านคือพระที่มาบอกนี่คือ พระรูปที่มรณภาพไปก่อนหน้าที่แอบลงคลิปไป เนาะแอบลงคลิปไปอ่าตั้งแต่หลายเมื่อนี่เนาะสับเลยเนาะ
เมียนครับเมียนครับ
อืม หลังจากที่ อ่าสัปเหร่อเอกมาบอกอ่าพระก็ยังบอกศูนย์เก้าหนึ่งเนาะแต่ว่าเมื่อคืนนี่มาห้องบอกอีก มาย้ำอีก
เมียนครับ
บอกว่าศูนย์เก้าหนึ่งนี่มาล้านเปอร์เซ็นต์บาทนี้แม่นบ่
เมียนครับ
โอ้คักแล้วคักแล้วบาทนี้เนาะ
เมียนครับ
แล้วน้ำซ้ำว่าน้ำอีกก็ยังมี อ่าเด็กน้อยที่เสียชีวิตไป
เรียกน้อย แม่นครับ
ที่ไปเผาเมื่อวานนี่
แม่นครับครับ
เนาะ มาห้องบอกอีก มาห้อง
เข้า
ว่าเฮ้อมาบอกธรรมดา
ว่ามาเข้าฝันบ่
มาบอกห้ามป่าห้ามบอกฟัน
โอ้มาบอกธรรมดา
แม่นครับ
เออ มาบอกธรรมดา บอกว่าอย่าลืมเด็กอายุเด้อว่าฉันบอก
แม่นครับ
ครับอีหยังก่อน
ยี่สิบเจ็ดปี
กับเลขอิหยังก็ฝาโลงบ่
มาเนี่ยขอฟัง
โอ้บอกว่าอย่าลืมซื้อเลขอันนี้อย่าลืมซื้อเลขไออายุข่อยครับ อายุฟ้าไอกับฟ้าโล่งข่อยเด้อว่าฉันบอก
ว่าอันนี้คนละคน
โอ้คนละคน
นะครับผู้ชาย
โอ้ยก็หลายพอแต่นอนบัดนี้
บอกแม่นอันนี้มันเป็นผู้ชายผู้ชายมาบอก อันนี้เป็นผู้หญิงเออคนเป็นผู้หญิง
อืม โอ
อันนี้เป็นผู้ชาย
้ โอ้ผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งไม่ยิ่งเอากะถือว่าเลขว่าหลายหางดอกเนาะ
ว่าหลายครับ
มีเลขอยู่สามคู่
ครับ
อืม
อ่ามีเลขอยู่สามชุดทั้งเบิดทั้งมวลก็ได้ เดี๋ยวจังน้อยสิสรุปท้ายคลิปไว้ให้ อืมเมื่อนี้บ่มีไปทางไหนบ่ล่ะซับเปลือเอง
บ่ครับบ่มี
เออเมื่อนี้บ่มีงาน
มีแต่
โอ้บ่มีตังค่าขนมเลยตัวมื้อนี้เนาะบ่มีงานเลยบ่ได้ไปไสมื้อนี้บ่มีคนตายบ่เฮ้ยใด
มีครับมีบ่มีนั่งหน่อย
ดวงย่างน้อย
ครับผมให้
โอ้แต่ คือว่าไปซั่น
ผมให้ลูกน้องไปครับบ่เรื่อง
โอ้ให้ลูกน้องไปนั่นนั่นนี่เลย
ว่าบ่เรื่องนี้เพิ่นเป็นคนบ้านนาง
โอ้ก็ก็เลยให้เด็กน้อยเฝ้าอยู่พุ่นเลย
แม่นครับให้น้อยเฝ้าผมได้เฝ้าร้าน
โอ้ลูกพี่ซ้ำนี่นี่ลูกน้องสิสิบ่โหดตัวนี้อีกบ่ล่ะ <laughs> บัดนี้เนาะ
ผมเป็นผู้เฝ้าร้าน
ว่าจะไปสิคุ้มไปเด้อบาดนี้
พ่อ
อืม
พอเตี้ยสร้างให้ฝราช
บอกโอ้เต่าแก่สั่งให้เฝ้าร้านเนาะ
ครับ
อืม
บ่
ไป ไปแต่ละงานเพิ่นให้จังไดล่ะ
มือละสองร้อย
โอ้งานละสองร้อยคือคือเผาผู้หนึงนี่ก็ไปเผาผู้หนึงจังซี่ก็ให้สองร้อยจังซี่บ่
ได้ไปล่ะโทรศัพท์สัปเหร่อเอก
อืม
ยังยังยัง
อืม โทรศัพท์บ่ทันได้ได้
อ่ะอันนี้ถือนี่ไว้ให้เนี่ยบัดเนาะอ่ะถือถือนี่ไว้ให้เนี่ยเด้อเออคัดลอกไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอายกขึ้นจักหน่อย
ค่ะ
เออ นี่ล่ะประมาณนี่ล่ะให้เห็นหน้านำจักหน่อย เดี๋ยวสิเว้าสู่ FC ฟัง <coughs> อ่ะต้องวดสัปเหร่อเอกให้มาสองหาง เออสองชุดก็คือ อ่า มีผู้ตาย อ่า มาเผามือเดียวกันทั้งสองคนอ่าโดย อ่า คนหนึ่งเป็นพระภิกษุนะครับ อีกคนหนึ่งก็เป็นคนธรรมดานี่แหละคือเผาพร้อมกันในมือเดียว วันต่อไป
เอาเอาคุณเอาคุณอย่าง
เออแม่นบ่แล้วบัดนี้
มือก็พอกัน
ในคืนเดียวกันนั่นน่ะ ทั้งสองคนเนี่ยทั้งทั้งทั้งพระทั้งโยมเนี่ย มาบอกเลขสัปเหร่อเอกทั้งสองว่าสันว่าอันนี้กาใส่วินิจพิจารณาใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อพ่อพี่น้องเออใส่วิจารณญาณฟังแล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่คิดคิดดีๆเอออันนี้สัปเหร่อเอกเว้าจังไดผมก็เว้าตามสัปเหร่อเอกนี่เพิ่นเว้าจังไดก็เว้าของซั่นแต่ว่าเพิ่นก็มาบอกในส่วนพระนี่ เพิ่นบอกศูนย์เก้าหนึ่งอ่าผู้บอกศูนย์หกห้านี่ชื่อว่างไหนก่อน
ชื่อว่านะ
ชื่อว่านะนะอีหยังก็นามสกุล
ตาบองหุง
ตาบ่หง
นี่นามสกุลเพิ่น
เออเอาก็คือผู้เสียชีวิตนี่ชื่อนายนะนามสกุลตาบ่หงครับ ตาไม่หงนะแต่คือมองว่าใครเห็นน่ะแหละครับอ่าก็ได้มาบอกศูนย์หกหาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็คือมีพระรูปที่เพิ่นมรณภาพไปอะนะอ่าเพิ่นก็ได้ตามมาย้ำตัวเลขให้อีก ที่หนึ่งมาศูนย์เก้าหนึ่งนี่ถือแล้วเด้อล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นวางสั่นอ่าสัปเหร่อเอกเว้าจังซี่นะครับ ผมก็เว้านำสัปเหร่อเอก แล้วก็มีตัวเลขที่มาฝากต้อน FC อีกชุดหนึ่งอ่าก็คือเลขอ่า
นิดนิดหน่อย
เด็กน้อยมาบอก เด็กน้อยเสียชีวิตนะครับ อายุ 27 ปีคำว่าเด็กน้อยนี่27 ปีว่าแม่นเด็กน้อยนะครับ สาเหตุที่อ่าสัปเหร่อเอก บอกว่าเด็กน้อยก็คืออายุน้อยก็เพิ่นน่ะนะเพิ่นก็เลยเอิ้นเด็กน้อยอ่าอายุน้อยก็เพิ่นเพิ่นก็เลยเอิ้นเด็กน้อยนะครับสัปเหร่อเอกอายุเท่าไหร่ปีนี้สามสิบเท่าไหร่
สามสาม
สามสิบสามปีครับสัปเหร่อเอกปีนี้ครับ
สามสาม
แล้วก็มีอีกในส่วนเป็นเลขฟ้าโล่งนะครับฟ้าเลขฟ้าโล่งก็คือแปดสี่หนึ่งนะครับอ่าเลขทั้งเบิดทั้งมวลก็มีอยู่ตอนนี้นะครับแต่ชอบกระจับกันครับกระพานอ่าถือพิษจังไรกับเป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อพี่น้องครับ อ่าทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น ให้พ่อพี่น้องใส่พินิจพิจารณาดีๆก่อนสิลงทุนอ่าสัปเหร่อเอกเพิ่นก็อยากให้ถือปัญญังเลขว่าถือว่าก่อนเป็นใดก่อน
ให้
ให้เลย
ไปเลย เสียใจบ่ค่ะ
เสียใจครับ
โอ้ยเลขบ่ถึงงวดก่อนบอกเลขถึงต่อกันมาสองงวดมาบ่ถึงงวดหนึ่งอ่าให้ว่าซั่นนอนให้ครับพ่อพี่น้องครับอ่างวดนี้สิได้ให้อีกบ่อ่างวดนี้ก็ลองเบิ่งครับ แต่ว่าสัปเหร่อเอกมั่นใจมากอ่าบ่เคยมาย้ำคักปานนี้ว่าซั่น091นี่คักแล้วว่าซั่นฮะจังไดก็ให้โชคดีมีชัยสุขสุขคนสำหรับ อ่างวดวันที่ 16 มิถุนายน2565ในส่วนของเลขของสัปเหร่อเอกนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลาย ๆ ครับสำหรับสัปเหร่อเอกขอบคุณหลาย ๆ ครับ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ